หมู่
ถึงคุณเจอกับนันเชิด เขาก็ไม่ยอมรับหรอก
แต่ฉันเจอคนที่มันดักทำร้ายฉัน มันคงไปรายงานกำนันเชิด
ถ้าคุณจะใช้กฎหมายเอาผิดพวกคนเลวแบบนี้เนี่ย มันต้องใช้หลักฐาน
ฉันรู้ไง ฉันถึงได้อยากจัดการเอง แม่ฉันถูกยิงตายผ่านไปตั้งหลายปีเนี่ย ตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย ถ้าฉันรู้ว่าใครเป็นคนยิงแม่ฉันแต่ฉันหาหลักฐานไม่ได้เนี่ย ฉันก็จะยิงมันเอง
คุณยิงมันตาย ก็เหมือนคุณยิงอนาคตตัวเอง ยิงชีวิตตัวเอง ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย
หมู่ไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของคนที่สูญเสียหรอก
แม่ผมก็ถูกรถชนตายเมื่อหลายปีมาแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ก็ยังจับคนขับรถชนแม่ผมตายไม่ได้เลย ข้าวของติดตัวแม่ก็หายสาบสูญ กลายเป็นศพที่หาญาติไม่เจออยู่นานเหมือนกัน ผมถึงได้มาเป็นตำรวจนี่ไง เพราะผมจะจับคนที่ทำผิดกฎหมายทุกคนไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น เพราะว่าผมไม่อยากให้ใครต้องมาเจ็บปวดเหมือนผม แล้วก็เหมือนคุณอีก
BUGABOOINTER